สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะวันนี้ผมจะพาทุกคนเข้ามาที่วัด ป่า บ้านหนองเม็กนะทุกคนทุกท่านอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด เพราะว่าวัดนี้ตั้งอยู่ในกลางกลางโคกกลางป่ามันเป็นป่า ป่าช้าเก่านะทุกคนทุกท่านเดี๋ยวกลับมาดู เห็นไหมทางเข้านี่ข้างๆผมก็จะเป็นน้ำไงจะเป็นบ่อน้ำที่ขุดเอาขี้เอาดินขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้านี่แหละนี่แหละที่วัดตั้งอยู่นะ เป็นตั้งอยู่ในในป่านะที่คนเขาว่ากันนะมันเป็นป่า ป่าช้าเก่าแต่ก่อนเขาเรียกว่า ป่าช้าโคกอีโคกโคกโคกขี้แล้งนะทุกคนท่าน แต่ก่อนสมัยก่อนเขาเรียกมันจะติดนู่นทางออกทางบ้าน ออกทางไอ้ทางเชียงขวัญทางวัด บ้านทางออกวงหลวงบ้านแฝกบ้าน ป่าช้านี้แล้วก็ติดกับวัดหลวงปู่ทองมาด้วยไงมันเป็นทางลัดเดินไปได้ไง เนี่ยผม เลยผมก็เลยพาเข้ามาดูว่า ผมพูดถึงว่าใช่ไหมว่าเฮี้ยนแต่ก่อนมันมีเด็กสาวสองคนที่โดนรถชนตายเข้ามาฝังไว้ไงสองสามปีขึ้นมาเนี่ยโอ้เฮี้ยนจริงๆเขาว่า เขาบอกไว้นะที่เนี่ยเฮี้ยนมาก เฮี้ยนจริงๆ ป่าช้าเนี่ย ก็ ก็เลยเออเราก็เออเราก็อยู่ใกล้ๆนี่นะวะก็เลยเออบอกมาถ่ายกันนะมาถ่ายสักคลิปดูนะว่าเป็นป่าช้าเก่า มันไปทางไหนล่ะทีนี้มันอ้อมนี่นะ เนี่ย นี่เราต้องลงมันอ้อมไปนี่เออ เดี๋ยวทุกคนท่านหาทางเข้าก่อนนะ จะเป็นปะวัดอยู่ข้างในนี่แหละ เนี่ยไปตามเนี่ยถนนนี่แหละเอา จะไปถึงไหนก็ต้องไปอะ มาแบบนี้ละอ่ะ เนี่ยไปกับถนนนี่ทุกคนทุกท่านนี่ละ พอไปดิ เลยว่างเลยมาถ่ายกันนะ ไม่ใกล้ก็ไม่ใกล้นะก็ไกลอยู่หลายกิโลอยู่ เนี่ยทางเข้าวัด เป็นป่าช้าป่าช้าเก่านะทุกท่าน จะอ้อมเลยนะ เป็นทางอ้อม อ้อมไปถึงไหนเส้นเนี่ย พาขี่อ้อมดูเลย ทุกคน เรามาดูด้วยกัน เนี่ยเป็นป่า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 ช้าเก่า เนี่ย เส้นเนี้ย เนี่ยแต่ก่อนมันเป็นป่าเห็ดด้วยละคนทุกท่านเขาคนมาหาเห็ดเยอะ แต่ช่วงนี้มันยังไม่มีหน้าเห็ดก็ต้องเป็นหน้าเข้าเข้าพรรษาไปนู่นล่ะ ท่าน ข้างในเป็นวัดนะสร้างอยู่ตามป่า เพราะว่าสร้างอยู่กับ ป่ากุงป่าอะไรนะเบียด แต่ต้นไม้ไม่ตัดออกเยอะนะทุกท่าน ตัดเอาพอสมควรไงตัดแล้วก็ทำศาลาทำ ครัวทำอะไรกันนะนะท่าน ได้มีโอกาสเข้ามาเข้ามาก็เลยเออมาถ่ายให้ดูเลยเนี่ยด้านบนจะเป็นป่าซาป่าช้าเก่า ป่า ติดสามสี่หมู่บ้านสมัยก่อนเขาก็เอาคน ที่ตายโหงตายอะไรกันมาฝังอ่ะนะท่าน แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอ่ะทุกท่านแต่มันจะอยู่ตรงโซนไหนเท่านั้นนะผมผมจะคงคงจะไม่เข้าไปถ่ายนะในป่าป่าช้านะเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าโซนโซนอยู่ตรงไหนไงว่าป่ามันใหญ่ด้วยป่าพวกพวกขี้แรงนี่พวกอีแรงนี่พวกขี้แรงนี่ มันเป็นป่าใหญ่ด้วยมันมันมันหายากถามคนเขาถามก็ถามจริงแต่คนเขาก็ตอบไม่ค่อยไม่ค่อยนี้กันนะ ผมก็เลยไม่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะก็อยากเข้าไปถ่ายแหละแต่ว่าเป็นป่าป่าช้าป่าเขาที่ว่าฝัง ศพพวกตายโหงนะที่ตายโหงตายอะไรนั่นแหละก็อยากไปถ่ายแหละแต่มันถามเขาแล้วมันเขาก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเป็นตรงไหน ก็เลย เอามาถ่ายในวัดนี่แหละวัดเป็นวัดป่าช้าเนี่ยตั้งอยู่ไว้ป่าป่าช้านี่แหละเอา ท่าน ผมขับเข้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะเนี่ย ก็สลับไง โอ้นี่ก็ลาดปูนแล้วนะเออเขาก็ทำทำทางดีนะทำทางเข้าออกดีนี่ก็ลาดปูลาดคอนกรีตไปแล้วเนี่ยตรงนี้ตรงลงวัดเนี่ยขึ้นวัดนี่เนี่ยเนี่ย เนี่ย แต่ คงจะไม่เจอพระหรอกนะพระคงอยากอยู่กุฏิใครกุฏิมันแต่ไม่รู้ว่าพระ จะอยู่กี่องค์เท่านั้นแหละก็คิดว่าคงจะองค์สององค์มั้งป่านี้ ก็คงจะไม่อยู่ไม่มากหรอกไม่เกินนี้แหละเพราะออกในออกพรรษาไปแล้วใช่ไหมท่านพระก็ต้องไปหาเที่ยวหาวิเวก ไปเที่ยวไหนเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ตามจังหวัดนู่นตามจังหวัดนี้ ก็ไปของท่านนั่นแหละ แต่คงจะอยู่ไม่เยอะคิดว่าหนึ่งสองสามองค์อะไรคิดว่า นะไปดูกันว่า เป็นยังไงกันคนนะ พาขี่ดูเลยขี่ขี่อ้อมดูเลยขากลับผมก็ต้องกลับออกทางเก่าเลยคิดว่า <laughs> กลับทางใหม่มันคือจะหลง มันเป็นป่าใหญ่นะป่าพื้นเนี่ยพื้นเนี่ย แต่ว่าวัดสามารถเทคอนกรีตได้ก็โอ้โหก็คงจะศรัทธาก็คงจะเยอะเหมือนกันนะ ทำทางคอนกรีตเข้ามาเห็นไหมทุกท่าน ก็ไม่ไม่ใช่ธรรมดา เนี่ย ไปดูว่าวัดท่านมีอะไรบ้าง นะ ดูด้วยกันว่ามีมีอะไรบ้าง มี อะไรบ้างท่านสร้างอะไรไว้บ้างนะทุกคนกลางโคกกลางป่าอย่างนี้ ท่านเจริญขนาดไหนสร้างวัดทำอะไรทำมากหรือทำน้อยนะ อืม มีแม่ชีปฏิบัติด้วยทุกคนทุกท่านมีเห็นไหม มีแม่ชงแม่ชีปฏิบัติด้วย เห็นไหมทุกท่านมีแม่ชีมันคงเขาคงมาปฏิบัติทงปฏิบัติธรรมกันไง โอ้ก็คงจะดีนะก็คงเงียบอ่ะนะ เห็นไหม ก็มีอะไรก็ปฏิบัติใจปฏิบัติมันนะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรามาจอดที่นี่ดีกว่าทางนี้ดีกว่านะทุกคน อ้อมดีกว่าว่ะ จอดตรงนี้ ก็คงจะไม่มีรถออกมานะ มานะเงียบนะทุกท่านเห็นไหม ก็มีอะไรสิ่งก่อสร้างในป่าเต็มไปหมดเลยทุกท่านดู นี่ เห็นไหม วัดอยู่กลางป่าวัดอยู่กลางป่ากลางโคก <laughs> ก็มีอะไรสร้างอลังการนะเห็นไหมทุกท่านดูเห็นไหม อ่ะเต็มไปหมดเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมีศาลาอยู่กลางเลย ก็ทำเพื่ออาศัย นิดๆหน่อยๆอยู่นะท่านเห็นไหม มีพระสังฆจายด้วย ท่าน นะ วิหาร วิหารทำบุญชัยท่าน ก็ลายเสาก็เหมือนกันเห็นไหมลายเสาก็จะเป็นลายไอ้ลายลุงถม เหมือนที่ทำที่วิหารนั่นแหละที่วิหารวัด ไอ้ป่าไอ้วัดป่าสัตดารามนะทุกท่านแต่ยังไม่เสร็จดีเห็นไหมโครงสร้างก็ยังเป็นไง เป็นโครงสร้างเห็นว่าจะติดฝ้าติดอะไร นี่รอบๆทุกท่านดูนี่เห็นไหม มีพระศิวลี ก็เงียบสงบดีนะทุกท่าน นี่ เห็นไหม ต้นเสาเห็นไหม ท่านเห็นไหมก็ทำกันแต่ว่าอันนี้ทำเขียนต้นเสาจะสวยไง ทำแต่ละเสาเห็นไหม วิหารอันนี้ก็เป็นบ่อย วิหารตูบอะไรไม่รู้นะ เนี่ยเป็นมังกร เจ็ดหัวหรือสามหัวหรือสามเสียนเลย เห็นไหมท่านดู วิหารที่กลางป่า นี่ก็เป็นป่าช้านะป่าช้าเก่าเลยเนี่ยแถวเนี้ย ทั้งหมดเลยนะเป็นป่าช้านี่ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เป็นป่าช้าเก่า ต้นเสาแต่ละต้นเห็นไหมจะเขียนลวดลายเต็มไปหมดเลยเห็นไหม ท่านเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่จะมีลวดลายหมดเลย นะนี่นะคนทุกท่านเคยพามาดูเลยอยู่กลางป่ากลางโคกเลยนะวัดเนี่ย แต่พระคงจะ อยู่ในกุฏิไกลกุฏิ อันนั้นนะอยู่ไกลอาจอยู่ไกลก็ได้เมื่อกี้มีแม่ขาวเขา ปฏิบัติธรรมอยู่เดินจงกรมเดินอะไรปฏิบัติอยู่ ก็เราก็มาถ่ายคลิปก็มันจะไปถามท่านเลยนะถามเขาเลยก็ขอให้ ปฏิบัติ ให้แม่ชีแม่ขาวก็ปฏิบัติตรงนี้ มันเงียบดีอะทุกท่าน เงียบสงบดีด้วย หาว่าจะเอามุมกล้องถ่าย นะทุกคนท่านก็คงจะ ผมก็คงจะไม่ พาท่านเข้ามาดูแล้วก็ ก็คงจะไม่ไปนะป่าช้านะเพราะผมไม่รู้ว่าจุดไหนผมก็อยากไปตรงป่าช้านะแต่ผมไม่รู้จุด ผมไม่รู้จุดที่จะไปไงเกิดไปได้ผมไปนะผมจะว่าจะไปถ่ายคลิปนะแต่ผมไม่รู้ ก็คงจะขอโทษขออภัยด้วยทุกท่านเพราะว่า มันไม่รู้จริงๆว่ามันป่ามันป่าใหญ่ ถามคนเขาก็ชี้กันคนละทิศคนละทางเนี่ยผมไม่จะไปสมก็สับสนนี่ไปไปตรงไหนนะ นี่ ก็มีหมดเนี่ยเห็นไหม คลิปอยู่ตรง ตรงนี้นะทุกคนทุกท่านของวัดป่า บ้านหนองมิกนะทุกคนทุกท่านผมก็คงจะ จบคลิปเท่านี้นะทุกคนทุกท่านออกอากาศสวัสดีครับผม